ทุกท่านนะครับ ก็จะเป็น ปลอด ไม่ใช่ปลอดนะครับเป็นตัววัดไข้อินฟราเรดนะครับตัวนี้นะครับวัดไข้อินฟราเรดแล้วก็จะมีถุงมีเจลมีมีแมสนะครับ มีถุงมือ แล้วก็มีเจลแล้วก็ตัวนี้ไว้สำหรับเติมถ้ามันหมดนะครับ ก็ ให้เฝ้าระวัง ก็ในงานด้วยนะครับ ในงานงานศพอย่างเงี้ยนะครับ งานอื่นห้ามจัดนะครับช่วงนี้จัดไม่ได้นะครับ ก็ไว้สำหรับมันก็จะเหลืออยู่สามบ้านนะครับ ที่ผ่านมาแจกไปหมดแล้วนะครับมอบไปหมดแล้วก็จะเหลืออยู่สามบ้าน จะมี เหลืออยู่บ้านกระเจิดทั้งสองหมู่นะครับกันเจิดเก่ากันเจิดใหม่แล้วก็บ้าน ตะลุนจะเป็นช่วงบ่าย นะครับ ครับโอกาสนี้ก็คงจะขอเรียนเชิญท่านนายกเป็น ประธานมอบครับ มอบ พบปะก่อนแล้วค่อย หรือว่ามอบแล้วค่อยพบปะ เอาเป็นไรพบปะก่อน
ครับเรียนท่าน สุเวชหนองงอกนะครับ ผู้อำนวยการรพสตกันจด ท่าน อภิสิทธิ์สินสิริ ท่านประธานสภาเทศบาลตำบลกระหวัน ท่านผู้ใหญ่ไพรีเบ้าทองท่านผู้ใหญ่ บ้านกันจดหมู่ที่เจ็ด และท่าน วิจิตรนนสุดล ผู้ใหญ่บ้านกันจดหมู่สิบเอ็ด ท่านสมาท่านพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ สืบเนื่องจากนะครับปัญหา ก็คือ โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในตำบลของเรานะครับโดยเฉพาะบ้านเดือ ทำให้นะครับการขับเคลื่อน ในการที่จะมารณรงค์ป้องกัน เข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับ ดีว่าสถานการณ์ของเรานั้น ถือว่า เข้าในภาวะเงียบสงบนะครับก็ขอให้นะครับอสมนะครับพี่น้องของเรา ช่วยกันนะครับ ป้องกันดูแล เรา ร่วมงานกันมากับรพสตกันจบนะครับตั้งแต่เข้ามานี้นะครับโดยเฉพาะการเดินรณรงค์นี้ที่บ้านเดือนะครับอันดับแรกแล้วก็ไปบ้านกระเบาเดือ บ้านระหารบ้านตรงนะครับ ซึ่งจากที่เราได้พบเห็นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะต้องได้รับการแก้ไข นะครับ ในเรื่องพื้นที่นะครับความสะอาดต่างๆแม้แต่นะครับในภาชนะน้ำดื่มน้ำใช้ผู้อำนวยการ พี่น้องอสมของเราเจ้าหน้าที่ของเรา ก็ได้เข้าไปนะครับเก็บข้อมูล เป็นเรื่องที่นะครับ ดีนะครับที่วันนี้นะครับในส่วนของ เทศบาลตำบลกระหวันก็ได้นำนะครับทีมงาน ผู้บริหาร ทีมงานสมาชิก เข้ามาร่วมรับฟังรับรู้ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในตำบลของเรา ขอเล่านะครับว่า เมื่อวาน กับเมื่อเช้า ผมได้ไปร่วมงานนะครับเป็นงานศพแต่เป็นการนำกระดูกนะครับมาจาก พื้นที่อื่น ก็คือจากจังหวัดนนทบุรี นะครับมาที่ หมู่สี่บ้านกะหวันนะครับ มาถึงเมื่อวานช่วงบ่าย มีรถของมูลนิธิมาส่ง นะครับกระดูกห่อไว้อย่างดี อายุนะครับเป็นหญิงอายุสามสิบเจ็ดปี ทราบว่านะครับ ก่อนเสียชีวิตอาจติด เชื้อ โควิด สิบเก้า นะครับ และเสียชีวิตที่จังหวัดนนทบุรี หลังจากมาส่งนะครับกระดูกหรือธาตุนะครับเสร็จแล้วนะครับ ไม่สุ่มเสี่ยงในการที่จะรับเชื้อจากผู้ที่ร่วมทางมาไม่มีญาติมาส่ง นะครับ เรามองตามสภาพความเป็นคนนะครับ หากว่าเจ็บป่วยทั่วไป เสียชีวิตก็ต้องมีญาติพี่น้องมาด้วย มีความอบอุ่นมีความเป็นห่วงเป็นใยอาทร แต่นี้
มอบนะครับวัสดุ สนับสนุนในการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ที่หนัง
มันเป็นไหน เชิญเชิญเชิญทีมบริหาร เดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปรวมกันอีกรอบอยู่นะครับ
ชุดนี้นะ
คอยถือซื่อๆก็บ่ได้ให้งานเนาะ
แม่ไปจัดทางเรา
ยูทูบนะ ยูทูบเมืองบ้านนา
กล้องของผู้ใหญ่
สั่งเปิดเลย ยูทูบเปิด
พร้อมพร้อมดูกล้องครับ พร้อม
วิดีโอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะครับอย่าเพิ่งอยู่อยู่อยู่ที่ครับเชิญเชิญทีมอสมด้านใน นั่ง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  นั่งยองยอง เชิญเชิญเชิญทุกท่านเลยทุกท่านเลย นั่งลงนะครับนั่งสองแถวเลย แถวหนึ่งนั่ง ติดพื้นแล้วแถวหนึ่งนั่งเขาเรียกอะไร โอ้หมู่สิบเอ็ดเนาะ โอ้เดี๋ยว ลง เออเออโอ้ลืมลืมลืมประทานอภัย
ผู้ใหญ่มาเลยไหม
เชิญเชิญท่านผู้ใหญ่วิจิตรวัสดุรับมอบครับผม
เดี๋ยวมันจะมีสองรอบมันรอบเดียวเลย
ไปทางนู้นไปทาง
เดี๋ยวเชิญท่านผู้ใหญ่
ไปทางคุณนายเลย รักเออไปทางนู้นเลยโอเค
จะได้ รวบเดียวเนาะโอเค
โอ้
ทันทัน
อ่าต่อไปหน้าพร้อม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนี่นี่นี่ครับ เข้มแข็งเข้มแข็ง
ยกไหม
เออ ครับผมเข้มแข็งสู้โควิดครับ ใช่ครับ เอาสองนิ้วนะครับสู้สู้ตายสู้ตาย สู้สู้
สู้ไม่ตาย
โอเคขอบคุณขอบคุณท่านนายกนะครับและทีมงาน ท่านสสทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้ใหญ่ วิจิตรบรรสุดลนะครับผู้ใหญ่ไพลีโบทองพี่น้องอสมทุกคนต่อไปจะเป็นกิจกรรมเดินรณรงค์นะครับ เราจะตั้งแถวกันอยู่ที่ด้านหน้านะครับ โดยจะแบ่งเป็นสองทีมนะครับวันนี้สำหรับรถประชาสัมพันธ์เนี่ย รถประชาสัมพันธ์ขอให้ประชาสัมพันธ์รวมทั้งสองหมู่บ้านเลยนะครับ เราก็จะเดินเข้าประตูบ้านทั้งสายไฟแล้วก็ลงทะเบียน ฉีดวัคซีนโควิด ไปเลยนะครับ
ครับหลังจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกะหวันนะครับได้
สำหรับผมก็คงจะ ขอจบการประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านครับผม
พบปะกับพี่น้องอสมแล้วก็ผู้นำ ชุมชน นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ของรพสตนะครับ ก็จะ ออกเดินรณรงค์นะครับเพื่อที่จะ ให้ พี่น้องนะครับได้ จองวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า นะครับที่ ยังไม่ได้ลงทะเบียนจองไปนะครับ อีกสักครู่นะครับก็จะ เดินรณรงค์นะครับ แล้วก็มีรถนะครับ ของเทศบาลตำบลกะหวันนะครับจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับรู้ข่าวสารเกี่ยวกับการ จองวัคซีนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับทางอสมก็จะได้หยอดทรายอาเบด นะครับรณรงค์เกี่ยวกับลูกน้ำยุงลายควบคู่ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ท่าน นายกเทศมนตรีนะครับได้ ถ่ายรูปร่วมกับอสมแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ วันนี้ เป็นเขตรพสตกันจด นะครับมีทั้งหมด เจ็ดหมู่บ้านนะครับที่รพสตกันจดนั้นรับผิดชอบ วันนี้ก็เป็นหมู่ เจ็ดและก็หมู่สิบเอ็ดนะครับ
เปิดเครื่องไหมเครื่องอ่ะ
ไปรถโฆษณาพร้อม
ในรถเนื้อเนื้อไปบอก
ไป มามาเดี๋ยวเราภาพก่อน
ท่านผู้ใหญ่ไปโน้นเลย เอาช่วงออกออกจากเนี่ยไป
ตัวลงชื่อ ไปเคลื่อนรถรถขบวนเคลื่อนเลย
ครับตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วครับเตรียมพร้อมทั้งรถประชาสัมพันธ์ ทั้งอสม นะครับท่านนายกแล้วก็สมาชิกเทศบาล ตำบลกะวันทั้งสองเขตนะครับได้ร่วมกันรณรงค์นะครับ ตอนนี้กำลังทยอยกันนะครับออกจากรพสตกันจด
ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่หลายๆคนกลัว
จะมุ่งหน้าไปสองหมู่บ้านนะครับวันนี้
สามารถลดความรุนแรงของอาการได้
หมู่เจ็ด และหมู่สิบเอ็ดนะครับ ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีนะครับ กับสมาชิกเทศบาลตำบลกะวันนะครับ ทั้งสองเขต นะครับเดินนำหน้า
สัมภาษณ์เนี่ย
อสมนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
สักครู่นะครับจะให้นายกมาคุยกับพี่น้องครับ
วันนี้มาร่วมกับรพสตกันจด ท่านผู้อำนวยการสุเวชนะครับจัดกิจกรรมมอบนะครับ
ขอกราบสวัสดีนะคะพี่น้องชาวบ้าน
หน้ากาก น้ำยาเจลล้างมือนะครับ และก็ตรวจ ภาชนะ
สำหรับวันนี้นะคะ
โอ่งน้ำดื่มน้ำใช้
พวกเราชาวของเรานะคะก็มีกิจกรรมดีนะคะวันนี้เราได้
เพื่อสุขภาพแม่พี่น้องของเรา เทศบาลตำบลกะวันครับยินดีนะครับได้มีโอกาส
นะคะ
เข้ามานะครับช่วยรณรงค์ป้องกัน
ให้บริการรับจอง
เพื่อ
วัคซีน
สวัสดิภาพ
โควิด สิบเก้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ
พ่อแม่พี่น้องของเราให้ปลอดภัยนะครับ
วันนี้ได้รับความร่วมมือจากรพสตกันจดเทศบาลตำบลกวาน
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการรณรงค์ฉีดวัคซีนนะครับโควิดสิบเก้า
ท่านผู้ใหญ่บ้าน
ก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีนะครับจาก
หมู่สิบเอ็ดท่าน ท่านผู้ใหญ่วิจิตรลำสุดลท่านผู้ใหญ่หมู่เจ็ดท่านผู้ใหญ่ไพลีเบ้าทองนะคะ
หมู่บ้านกันจดของเรานะครับ ทั้งสองหมู่ หมู่เจ็ดหมู่สิบเอ็ดนะครับเยี่ยมมากๆเลยครับเยี่ยมครับ
ได้ร่วมรณรงค์ในการ รับจองวัคซีนเพื่อป้องกัน สิบเก้า นะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้านของ และอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือการให้บริการนะคะ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงโดยทีมอสมทั้งสองหมู่ของเราหมู่เจ็ดและหมู่
ครับจากนั้นนะครับท่านนายกและสมาชิกเทศบาล นะครับได้เดินทางมา เยี่ยมโรงเรียนนะครับ กันจด ซึ่งท่านผอ.โรงเรียนบ้านกันจดนะครับ และคณะครูบุคลากรนะครับออกมา ต้อนรับท่าน นายกเทศมนตรีและทีมงานนะครับทีมงานของ ผู้บริหารทุกคนนะครับ มีท่านรองนายกนะครับทรัพย์คำโท เดินทางมาด้วยนะครับ ท่าน เลขานายกท่าน ที่ปรึกษานายก แล้วก็ท่านสมาชิกเทศบาลทั้งสองเขตนะครับ ตอนนี้ก็ มาเยี่ยมเยือนพี่น้อง บุคลากรทางการศึกษาก็คือที่ โรงเรียนบ้านกันจดนะครับที่อยู่ในเขต เทศบาลตำบลกะหวัน นะครับวันนี้ท่านนายก ไปทุกโรงเรียนเลยนะครับ ที่ โรงเรียน เปิด เรียนเป็นวันแรกในเทอมนี้นะครับ ก็ เลื่อนมานะครับ ซึ่งมาเปิดวันนี้พร้อมกันนะครับ ทุกๆโรงเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่โรงเรียนบ้านกันจดนะครับ